ก็ไม่ควรจะเป็นพระนะครับก็เขาเรียกอะไรพอสึกแล้วเนี่ยเห็นแพรรี่เขาเรียกอะไรเป็นสมีเนี่ย สมีแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ใครมีความรู้ทางด้านพระเจ้ากันช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ นะครับก็สึกสึกกันไปครับแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้แก้กฎหมายว่าพระมีเมียจำคุกสามปี สีกายุ่งกับพระจำคุกสามปีผมว่าดีนะก็ฝากรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนะฝากทักษิณชินวัตรเนี่ยลองไปบอกลูกสาวดิเฮ้ยแก้กฎหมายหน่อยพระมีเมียจำคุกสามปีสีกาไปมีไปยุ่งเกี่ยวกับพระจำคุกสามปีดีไหม นะครับปรับสักหนึ่งล้านบาทก็ได้นะนะปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะจะได้มีโทษหนักๆจะได้ติดคุกติดตารางนะครับอยากมีเมียก็ต้องสึกมานะครับอันนี้เราพูดเป็นการทั่วไปไม่ได้หมายถึงเจ้าคุมวัดไหนแล้วก็นะยึดทรัพย์ด้วยอ๋อบางคนบอกให้ยึดทรัพย์ด้วยดีไหมครับ นะครับเลิกทำบุญกับพระประเภทนั้นบางคนบอกอะไรไปทำบุญกับหมาจรจัดดีกว่าโอ้โหแรงจัง นะครับพระก็มีสมาร์ทโฟนนะ พระดูหนังเอ็กอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องจับสึกไหมอืมกลางคืนก็แอบหนีเที่ยวนะ เพจดังๆเขาก็วิเคราะห์กันเนี่ยกลางคืนก็ออกเที่ยวครับกลางวันก็เป็นพระตกเย็นก็ไปนะไปเต้นอยู่ในผับอย่างนี้ก็ไม่ไหวหรือไม่กลางคืนก็ไปนอนกับเมียอะไรเงี้ย นะครับ พระบางรูปติดตามข่าวก็ไปนอนกอดเมียนะฮะรักเมียจังอะไรต่างๆนะบางคนก็หึงหวงกันเองสี่ห้าเดือนไม่กลับวัดเป็นเจ้าวาด ไปนอนกับผู้หญิงนะครับสี่ห้าเดือนกลัวว่าเมียจะไปอ่าไปเป็นกิ๊กกับพระวัดอื่นโอ้ยอะไรกันนะ นะเมื่อเช้านี้คุยกับนะครับหลายๆคนเขาก็เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะสีกาบางคนเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ต้องมาฟ้องร้องอะไรกับผมสีกาบางคนเนี่ยแปลกนะ ทำไมสามารถไปนอนกับพระได้หลายรูปในเวลาเดียวกัน นะเจ้าวาดวัดนี้ก็เป็นของเราเจ้าวาดวัดนี้ก็เป็นของเราวัดนี้ก็เป็นของเรา นะครับนะนะหลวงพ่อแต่ละวัดตกเป็นของหนูหมดบางคนเขาบอกล่าแต้ม นะเราก็แก่แล้วเราก็ไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะทำไม พี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความเห็นว่านะผู้หญิงบางคนนะผมไม่ได้หมายถึงใคร นะเราเรามาเล่าสู่กันฟังแล้วทำไมนะเธอสวยมากไหมเซ็กซี่มากไหมครับนะนะครับเอ๊ะทำไมเธอมีเสน่ห์ยังไง นะครับมันเป็นยังไงลีลาเธอเด็ดยังไงทำไมเธอสามารถ เอาพระ ไปทำผัวทำอะไรได้หลายๆคนในเวลาเดียวกันนะครับมันแปลกนะ พี่น้องประชาชนคิดยังไงช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะเราก็ไม่รู้นะครับอ่านะ นะครับว่าอะไรยังไงเนี่ยหลายๆคนบอกยกเลิกตำแหน่งยศพัดยศของพระได้ไหม มันมันเป็นยังไงทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสามารถ นะเป็นที่สนใจของพระเพราะอะไรฮะ นะใครมีความรู้บ้างเธอมีอะไรดีสวยเซ็กซี่หรืออะไรยังไงมันมันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะเออนะครับต้องตรวจเอดด้วยนะพระที่ไปนอนนะครับนะมันแปลก เธอมีอะไรดีนะ ทำไมหลวงพ่อแต่ละวัดไม่ชอบนะฮะนะแล้วก็เธอก็สามารถที่จะ ไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระหลายวัดเนี่ยเธอมีอะไรดีนะ แปลกนะ ผมยังถามผู้หญิงหลายคนนี่มันเป็นอะไรมีเสน่ห์เขาไปทำมีท่าไหนเนี่ยน่าจะถามเรื่องกลยุทธ์นะ อาจเอามาใช้ทางด้านการตลาดก็ได้นะครับเอามาใช้ทางด้านการตลาดจะสามารถทำให้ลูกค้าเชื่อเออนะเอามาใช้ทางด้านการตลาดอืมผมก็อยากจะรู้ว่าเธอมีศิลปะยังไง ศิลปะในการ คลองใจหลวงพ่ออืม ศิลปะยังไงนะฮะ นะครับนะครับเมื่อ เมื่อเช้ายังคุยกับหลายๆคนนะฮะนะคุยกับทนายกุ้งนะทนายกุ้งก็ถามว่าเนี่ยเออเป็นผู้หญิงเนี่ยเธอคิดว่ายังไงทำไม ผู้หญิงคนนี้เนี่ยพระเนี่ยถึงพระชอบ ถามลูกน้องที่เป็นผู้หญิงนะหลายคนเอ๊ะมันยังไงมันทำทำยังไงมีลีลายังไงการนำเสนอเนี่ยเราเอาไปใช้ในการขายครีมได้ไหมเออน่าคิดนะ เออมันแปลกนะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่ามันมันมันแปลกมันทำยังไงให้คนเชื่อนะ นะครับนะผมยกตัวอย่างพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันเก่งนะนะพวกนายร้อยปอยเป็ดหลอกคนแก่อะไรต่างเนี่ยอย่างวันนี้ก็จะมีคนมาหาผมนี่ก็หลอกคนแก่ไปสองสามล้านเนี่ยคือมิจฉาชีพเนี่ยมันเก่งนะมันมีวิธีการยังไงเอามาใช้ในการขายครีมได้ไหม นะมันหลอกให้คนเชื่อนะโอนเงินทีสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยครับนะครับเนี่ยประชาชนมาร้องเรียนเล่าให้ผมฟังเนี่ยบอกให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์มันหลอกนะ สิบล้านยี่สิบล้านคนแก่ก็หลงเชื่อพระแก่ๆบวชมายี่สิบสามสิบปีสี่สิบปีหลงเชื่อเจ็ดแปดสิบยังหลงเชื่ออะไรเนี่ย มันยังไงนะครับหรือความอ่อนหัดของพระบางรูป นะหรือยังไงนะหรือความความที่มีตัณหาเยอะหรือยังไง นะครับนะอวดรวยค่ะยิ่งขายดีอ๋อทำบุญทีละหลายหมื่นอ๋อเริ่มต้นเอาเงินมาหย่อนพระก่อนนะ ทำรุนอ่าทำตัวเป็นไฮโซอย่างนั้นหรือเปล่า เออนะมันแปลกนะ นะนะครับอืมนะครับนะเนี่ยมันมันต้องนั่งคิดนะวัดแต่ละวัดเนี่ย แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยหลายๆวัดพวกเจ้าคุณเนี่ยก็ชอบคนรวย สังเกตเลยใครจะเข้าพบเนี่ยต้องเป็นเศรษฐีนะหน้าห้องก็ต้องกันกองแล้วเอ้านี่เป็นใครอันนี้เจ้าสัวครับอันนี้ท่านนายพลอันนี้ท่านรัฐมนตรีเงินท่านเยอะ เออแต่พระก็ต้องถามนะครับว่าบรรดานักการเมืองข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เอาไปถวายทีละเป็นแสนเป็นล้านเอาเงินมาจากไหนนะเงินเดือนข้าราชการแค่หลักแสนเอาไปถวายทีละล้านเนี่ย เออเงินเหล่านั้นมาจากการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าหลวงพ่อถามด้วยนะถ้าเงินทุจริตก็อย่าไปรับมันนะ นะครับนะสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้แหละครับ อ่าพระไม่ทันต่อโลกหรือเปล่านะครับอืมนะครับนะฮะมีแบบนี้เยอะ จุกรูจุกรูช่วยกันแสดงความอ่าคิดเห็นกันนะอืมนะครับนี่ก็คือเรื่องราวใหญ่โตนะเปิดไปตรงไหนก็เจอแต่หลวงพ่อเจอแต่หลวงพี่ นะนะครับนี่ก็ป๋าคะป๋าขาหลวงพ่อคะหลวงพ่อขาอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของสตรีเพศนะ นะนะใครพบเห็นการกระทำของพระที่มันดูแล้ว ไปมั่วผู้หญิงหรือโกงวัดอะไรต่างก็ส่งข้อมูลมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับจารย์เดได้จารย์เดก็จะย่อยประสานงานตำรวจตำรวจให้เขาไปจับกุมนะส่งมาเลยครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะ ส่วนหลวงพ่อหลวงพี่วัดไหนถ้าโดน สีกาแบล็กเมลอะไรต่างก็ใช้สิทธิทางศาลได้นะสมมุติว่าโดนโดนเขาอ่าคือไปไปไปร่วมไปมีความสัมพันธ์กับสีกาแล้วเนี่ยต่อมาก็โดน รีดทรัพย์รีดอะไรต่างๆเนี่ยก็โทรศัพท์มาสอบถามได้นะเพราะว่าท่านก็มีสิทธิ์นะท่านเป็นผู้เสียหายในคดีโดนกรรโชกตบทรัพย์อะไรเนี่ยนะครับนะก็ดำเนินคดีได้ ไหนๆท่านก็สึกไปแล้วเนี่ยท่านก็แทงสวนเลย นะได้เลยถ้าถ้าท่านเป็นผู้เสียหายท่านก็โทรศัพท์มาสอบถามได้อาจารย์เดก็ยินดีให้ให้คำแนะนำ แล้วก็อยากจะสอบถามถึงช่วงที่ไปนอนกับสีกาด้วยว่า นะอยากให้เล่าเหตุการณ์อาจารย์ก็อยากจะรู้วงในว่า มันเป็นยังไงมัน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 ดีไหมหรืออะไรไงอยากจะรู้นะหลวงพ่อฟังพี่เดอยู่เนี่ย ถ้าโดนตบทรัพย์แบล็กเมล์รีดเอาทรัพย์เนี่ยลองลองแวะมาคุยกันหน่อยอยากจะรู้ เล่าเหตุการณ์ที่มันตื่นเต้นยังไงตอนถอดจีวรอะไรเนี่ยนะอาจารย์เดก็อยากจะรู้ ถอดสบงก่อนหรือจีวรก่อนอะไรเงี้ยก็อยากอยากจะรู้ว่าพี่เดก็ชอบตื่นเต้นน่ะ นะนะนะเป็นไงหลวงพ่อที่ที่แปดริ้วก็มีเนี่ย <laughs> บ้านผมแปดริ้วเนี่ยแต่ผมไม่บอกวัดไหนเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องผมก็ว่าเห็นบอกเขาแถวแปดริ้วมีด้วยบอกไปแล้วไม่เจอท่านผู้ช่วยเจ้าวาดท่านไปไหนไม่รู้ใครนิมนต์ไปไหนตำรวจไปไม่เจอ ก็อยากจะ ใครโดนตบทรัพย์หรือแบล็กเมย์อะไรลงลงแวะมาเยี่ยมพี่เดหน่อยนะเล่าให้ฟังว่า ตัดสินใจยังไงทำไมต้องถอดสบงทำไมต้องถอดจีวรนะแล้วก็สีกามีทีเด็ดอะไรบ้าง มีไฝมีฝ้าตรงไหนไหม นะจุกรูจุกรูนะฮะ อ้าวมีเสียงหายนะครับอ่าเสียงหายได้ไงนะครับมันไม่น่าหายนะนะครับอ่านะครับ อ่าทางอ่าช่องแอปแดงเสียงหายไหมครับ นะครับชัดเจนไหมครับอ่าหายนะครับมันจะหายไปไหนเนี่ยอ่าจุกรูหายไหมครับ เอ่อนะครับก็อยากจะรู้เหตุการณ์นะครับจุกรูเอาเสียงไม่หายนะไอ้บางคนเสียงหายเนี่ยมันยังไงนะท่านลองแคะขี้หูดูบ้างนะที่บอกเสียงหายนะ แคะขี้หูบ้างนะนะครับนะฝากไว้จุกรูนะครับก็อยากจะรู้เหตุการณ์นะก่อนที่เราจะถอดจีวรเนี่ย เขาพูดว่าอะไรมาเล่าให้พี่เดฟังบ้างนะหลวงพ่อไหนๆก็ฝึกแล้วแวะมาหน่อยแวะมาหน่อยอยากรู้ เปิดใจเลยมาเปิดใจที่นี่เลยนะช่องไหนก็เปิดใจแล้วเขาไม่เด็ดก็มาช่องพี่เดเนี่ยเปิดใจเลยวันนั้นหลวงพ่อกำลังนั่งสวดมนต์ทำวัดอยู่ได้มีสีกาท่านหนึ่งเดินเข้ามานะครับแล้วเขาทำยังไงบ้างหลวงพ่อจนตัดสินใจถอดจีวร นะครับเอ่อนะครับเอ่อทำยังไงเนี่ยมาเล่าให้ฟังหน่อยจุกรู นะครับนะเอ่ออยากจะรู้ว่า นะมันจะได้เป็นบทเรียนนะครับไหนๆออกนะท่านท่านศึกมาแล้วครับแวะมาหาพี่เดหน่อย มาเปิดใจเลยครับเปิดใจกันหน่อย นะทำยังไงอะไรยังไงอ่านะครับอืมจุกรูจุกรูอ่านะครับว่ากันไปสบายๆนะเราเล่ากันถึงเหตุการณ์ นะในกุฏิบ้างในอะไรต่างๆนะครับเข้าใจนะครับอันนี้ก็เรื่องพระเรื่องเจ้า อ่านะจุกรู นะ <laughs> นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าตำรวจเขาจะสามารถดำเนินการสึกพระได้มากกว่าเดิมหรือเปล่า นะก็ว่ากันไปเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องไปกันอีกเยอะอืม เคยบวชจีวรพระนี่ใส่ยากถอดยากนะครับอ๋อ จินตนาการซะเห็นเห็นภาพเลยนะครับนะครับแต่ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องวันสำคัญวันพระวันนี้รู้สึกจะห้ามขายเหล้าขายเบียร์นะอืมส่วนอีกรายหนึ่งก็บอกว่า นะครับมีข่าวนะครับผมไม่ได้บอกถึงใครนะก็มีรายงานข่าวว่าเณรเคยถูกพระมหาท่านหนึ่งล่วงละเมิด ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมซ้ำๆซากๆไอ้แบบนี้นอกจาก นะพระมหาคนนี้จะต้องโดนสึกแล้วเนี่ย นะปราชงปราชิกแล้วเนี่ยก็มันก็เป็นคดีอาญานะถ้าไปล่วงละเมิดเขาเนี่ยนะครับไปล่วงละเมิดเณรเลือดเด็กเนี่ยมันก็มีความผิดนะกระทำอนาจารกระทำชำเราอะไรมีความผิดนะครับสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้นะครับก็ฝากนะฮะไหนๆแล้วเนี่ยก็ฝาก นะทางตำรวจ ช่วยดำเนินการสะสางนะแต่ผมไม่เข้าใจว่าสำนักพระพุทธศาสนามีไว้ทำไม พี่น้องประชาชนช่วยพิมพ์หน่อยนะครับว่าสำนักพระพุทธศาสนามีไว้ทำไมทำไมเงียบกิ๊บเลยไม่ดำเนินการมหาเถรสมาคม ที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบพฤติกรรมของพระ นะพระที่มีความสัมพันธ์กับสีกาพระที่มีการล่วง อะไรต่างๆล่วงละเมิดเณรอะไรต่างๆที่เป็นข่าวเนี่ยก็ฝากทางสำนักพุทธศาสนาเขามีไว้ทำไมครับพี่น้องครับช่วยพิมพ์พิมพ์แสดงความคิดเห็นหน่อยว่าสำนักงานพุทธศาสนามีไว้ทำไม มหาเถรสมาคมมีไว้ทำไมก็ต้องดูแลนะครับ นะยังไม่รวมถึงพระที่ไป ด่าทอกันในรายการดังๆกูกูมึงมึงผมเผ้าไปตัดอีกอันนั้นก็ยังอยู่นะพระที่ดูถูก ชาวบ้านอีก นะว่ากระจอกงอกง่อยจิ๊บจ้อยอะไรนะก็ยังอยู่ได้นะ ยังมียศใหญ่โตยังเป็นเจ้าวาดได้ก็ฝากมหาเถรสมาคมไปดูแลหน่อย ว่า พระหรือแพะพวกนี้จะต้องดำเนินการอย่างไรจริงไหมครับพี่น้อง ในฐานะเราเป็นชาวพุทธอืมนะครับนะเข้าใจนะ อืมนะครับอ่านะฮะไปดูแลหน่อยนะครับนะเนี่ยมีมาหงมาหาเนี่ยมีข่าวว่ามีการล่วงละเมิด นะครับเนนเนินอะไรต่างๆนี่มันผิดอาญานะ ทั้งข้อหาเรื่องกระทำอนาจารกระทำชำเราอะไรมีนะครับไปดูแลหน่อยครับ นะครับอืมก็ฝากด้วยนะครับ นะนะนะทางโซเชียลก็มีการเปิดภาพสะเทือนใจ นะหลวงพ่อพระชั้นผู้ใหญ่ใส่จีวรแล้วก็นอนกอด นะอ่านอนทับมือสีกาอะไรต่างเห็นแล้วมันหดหู่อะนะครับเห็นแล้วหดหู่เราไม่รู้จะพูดยังไงส่วนผู้หญิงสีกาที่ไปยุ่งกับพระเนี่ย พี่น้องประชาชนก็ตัดสินเอาแล้วกันนะผมไม่อยากตัดสินนะว่าเขาเป็นคนอย่างไรผู้หญิงที่ไปยุ่งกับพระ ไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดว่าผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงแบบไหนยังไงก็ให้สังคมตัดสินกัน นะครับนะเออนะแล้วก็ถ่ายภาพไว้เยอะแยะเลยแล้วก็ถ่ายถ่ายภาพที่มีแขนตัวเองขาตัวเองแล้วก็ภาพพระแต่ไม่มีภาพตัวเอง นะครับเนี่ยเป็นคนฉลาดมากแสดงว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเป็นวางแผนเก็บไว้เป็น แปดหมื่น เก้าหมื่น ลูก นะครับนะเอ่อไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระวัดไหนก็ถ่ายไว้ถ่ายไว้ แปดหมื่น รูปไม่ธรรมดานะแสดงว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนหรือเปล่าพี่น้องคิดว่าอย่างไงผู้หญิงคนนี้เป็นคนอย่างไรครับพี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นกันเราเองนะอาจารย์เดก็ไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นแล้ว นะเพราะเป็นวันพระกลัวบาปนะนะครับ จัดกันไปครับอืมตบมือข้างเดียวไม่ดังอ๋อต้องตบสองข้างนะ อาชีพพระบางอาชีพพระอ่าเป็นอาชีพที่รายได้ดีสีกาสีกาชอบอืมนะครับ แปดหมื่นสี่พัน รูปโอ้โหเก็บไปหมดนะ นะใกล้ชิดกับพระวัดนี้ก็เก็บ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 ไปหมด เราก็ไม่รู้นะเวลานะเราไปคบผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็นะเคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายกี่คนเก็บไปหมดนี่น่ากลัวนะ น่ากลัวนะนะเป็นแปดหมื่นเก้าหมื่นรูปนะ นะครับผู้หญิงบางคนผู้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วกัน เดี๋ยวนี้บางคนมีแฟนมาหลายคนเก็บไว้หมดทุกภาพทุกอะไรเนี่ยแบบนี้มันเก็บไว้ทำไมมันดูแปลกๆนะอืมพี่น้องคิดอย่างไรล่ะ เออนะ จุกรู แล้วก็เลือกเหยื่อเฉพาะที่เป็นเจ้าวาดเลือกเหยื่อเฉพาะที่รวยรวย วัดไหนรวยก็ไปที่นั่นดูจากยอดที่ทอดกฐินอะไรหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นก็พระไหนอวดร่ำอวดรวยก็ต้องระวัง นะครับอืมบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้ออ๋อ นะครับอืมนะครับ นะ เออสีกานะครับโอ้ยนะครับอ่านคอมเมนต์ก่อนนะอ่านคอมเมนต์ก่อนจะหกสิบแล้วอ่ายังไงเนี่ยนะครับ อ่า อ่า ผมอยู่อะไรนะครับเดี๋ยวก่อนนะ บวชพระดีกว่าโอ้รวยนะครับอืมนะครับผมว่าต่อไปนี้คนก็ทำบุญน้อยลงอ่ะ นะครับพอผมเห็นแล้วผมไม่เอาไอ้วัดใหญ่ๆเจ้าคุณเจ้าคืนเนี่ยห่างเลยนะ วัดใหญ่ๆอย่าไปเลยวัดเล็กๆดีกว่านะครับเราไม่รู้ว่าเป็นพระที่มีศีลมีธรรมหรือเปล่านะฮะนะครับหลีกเลี่ยงวัดใหญ่ๆ นะครับอืมไม่ไหวจริงๆเลย อ่าต้องเอาไปสร้างหนัง Netflix เออจริงนะติดต่อ Netflix นะ เออใช่ดิทำไม Netflix ไม่มาทำเรื่องนี้สำคัญนะติดต่อ Netflix ครับเอาไปสร้างหนังเนี่ยครับเรื่องนี้โอ้โหดีมากนะ นะครับอืม สีกาผิดกฎหมายหรือไม่มันต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานนะแต่เราจะไปบอกเขาผิดเงี้ยเดี๋ยวจะไปหมิ่นประมาทเขานะครับทุกวันนี้ก็มีผู้ดำเนินรายการนักข่าวทนแนะทนายอาครูบาอาจารย์ออกมาพิพากษาเขาเต็มโซเชียลเต็มทีวีนะอันนี้ก็เรื่องพระเรื่องอะไรก็น่าจะจบกันแล้วมั้งเราจะได้ไปเรื่องอื่น นะครับ อืม วัดใหญ่รวยแล้วนะครับนะครับไปวัดเล็กๆนะฮะ นะครับวัดที่เห็นแก่เงินพุทธพาณิชย์นอนกับผู้หญิงอะไรพวกนี้เราก็ห่างๆนะครับนะจุกรูจุกรูครับ สีกาตัวดี นะอ๋อ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ใครจะบวชต้องตัด ตัดไข่ออกก่อนได้ไหมครับอ๋อไม่ได้ไปตัดไข่เขาจะทำยังไงล่ะ นะครับอะไรนะครับ เอ่อจุกรูจุกรูนะ นะครับจุกรูนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ นะนะครับอืมนะฮะ กองทัพธรรมไปไหนเขาไม่ได้มีหน้าที่กองทัพธรรมอนันตชัยเนี่ยเพื่อนผมเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะเขาไม่อยากยุ่งแล้วนะอนันตชัย นะครับอืม อยากให้ตรวจสอบพระแถวปทุมทุมวันด้วยอ๋อมีอะไรอ๋อปทุมอ๋อปทุมธานี อธิบายเรื่องที่ดินรัฐทำกินหน่อยอ๋อเรื่องจอนนี่เดี๋ยวจะเล่านะเรื่องจอนนี่นะ นะครับนะครับอยากเอาเอาทีละเรื่องก่อนนะ หลายเรื่องแล้วเดี๋ยวงงเดี๋ยวเวลาใครเขาจะเอาของอาจารย์เดไปตัดคลิปประชาสัมพันธ์ก็เอาไปประชาสัมพันธ์นะรูปเมียเก่าๆผมก็เก็บไว้ทุกคนนะพี่อ๋อนายโดโม้ข่าวนะครับนะของเก่าๆเก็บไว้เยอะนี่แม่งน่าสงสัยนะ นะครับนะโชคดีนะผมไม่มีเมียเนี่ยนะเออนะเมียตายไปแล้วจบนะ ตอนนี้ผมก็เหลือแต่ไอ้เฮงไก่ไรไอ้โชคไอ้ดีเนี่ย นะครับยังไงไงมันก็ไม่ไม่ไม่แบล็กเมลผมอะอืมไม่แอบอัดเทปอัดอะไรต่างๆนะ เอาทีละเรื่องนะเอาพระจบหรือยังเนี่ย จุกรูเดี๋ยวเรื่องจอนนี่นะเรื่องต่อไปจอนนี่ เอาจบเรื่องพระนะ อ่าพี่เดลูกกี่คนคนเดียวครับอายุสามสิบห้าแล้ว นะครับผมก็หกสิบกว่าแล้วหกสิบสอง หกสิบสามแล้ว บั้นปลายชีวิตก็ท่องเที่ยว นะครับนะท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างพักผ่อนกินไวน์นะครับแต่ไม่ใช่คนขี้เมานะใครที่กล่าวหาผมว่าคนขี้เมาเนี่ยผมฟ้องทุกราย นะครับนะฟ้องทุกรายที่มากล่าวหาผมเมานะ นะครับนะโดนฟ้องหมดนะสนธิผมก็ฟ้องไปแล้วกล่าวหาว่าผมเป็นคนขี้เมานะใครลองบอกผมเมาปุ๊บผมฟ้องเลยเพราะผมไม่ได้คนขี้เมา นะครับตกเย็นกินไวน์สองแก้วไม่เรียกคนเมา นะครับนะเพราะนั้นใครมากล่าวหาว่าขี้เมาก็รับหมายศาล นะครับอาทิตย์หน้านี้เดี๋ยวผมก็จะฟ้อง คนที่บอกว่าอ่าพี่เดเขาเป็นคนขี้เมาชอบเที่ยวต่างประเทศคดีความไม่สนใจเดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็รับหมายศาลครับ นะครับรับหมายศาลไม่ต้องห่วงแล้วครับใครมาละเมิดผมผมก็ใช้สิทธิทางศาลเพราะว่าคุณก็ไปชี้แจงต่อศาลว่าผมขี้เมายังไง นะครับนะเป็นเรื่องส่วนตัวของผมไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนอ่าพี่เดเป็นคนขี้เมาคดีความไม่สนใจก็อาทิตย์หน้าก็รับหมายศาลนะ นะก็อยากจะบอกว่าจุกรูปากพาซวยปากพาจนพี่เดไม่พูดเยอะ นะใครที่บอกพี่เดขี้ขี้เมาก็รับหมายศาล อีกส่วนหนึ่งก็ไปแจ้งความไม่ตามสอนอเดี๋ยวให้ตำรวจเขาเรียกมาสอบสวน นะครับนะนะค่าเสียหายไม่ต้องเอาเราติดคุกอย่างเดียวพอ นะพี่เดเขามีตังค์แล้วเพราะนั้นก็ก็ติดคุกไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไร นะมีใครจะบอกพี่เดขี้เมานะ คดีความไม่สนใจ วันๆเอาแต่เที่ยวต่างประเทศนะครับก็อาทิตย์หน้าก็รับหมายศาลไป นะครับ รับหมายศาลจะได้สบายใจแล้วไปชี้แจง พี่เดไม่สนใจคดียังไง พี่เดเรียกเงินเยอะยังไง พี่เด วันๆเที่ยวแต่ต่างประเทศคดีความไม่ไปไม่ไปศาล พี่เดทำคดีแพ้ยังไงจะได้มีโอกาสได้พูดเต็มที่แล้วก็อย่าลืมพาพวกกองเชียร์ไปด้วยนะที่บอกว่าให้มาให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะไปขึ้นศาลด้วยเพราะพี่เดเขาจะลากไปขึ้นศาลหมด นะไปชี้แจงที่ศาลเลยพี่เดมันเลวมันชั่วยังไงถ้าชี้แจงได้ก็ชนะชี้แจงไม่ได้ก็ติดคุกไปก็แค่นั้นแหละนะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้นนะพี่เดจะไม่ตอบโต้อะไรใครที่เขาว่าพี่เดหรอกให้ไปชี้แจงที่ศาลอาญา นะครับอืมนะครับดีไหมครับ <laughs> นะครับเข้าใจนะเอาจบไปยังเรื่องพระจะไปเรื่องจอนนี่ต่อ นะ อ่าไปเรื่องจอนนี่ต่อนะเรื่องพระจบไปแล้วก็เป็นหน้าที่ตำรวจ อ่ะนี่อ่าเพื่อนโทรมาแล้วครับ ซี เอส ไอ แอล เอ โทรมาตอนนี้กำลังจัดรายการ เออเดวิดเดี๋ยวกูโทรกลับ นะครับนะครับนี่ก็เดวิดนะครับ ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับโทรมาจากลอสแอนเจลิสเนี่ยเพิ่งวางสายไปเนี่ย นะครับโทรมาจากลอสแอนเจลิสผมกับเดวิดเป็นเพื่อนกันนะก็มีอะไรก็ปรึกษากันเรื่องพระเรื่องเณรเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็อยากให้ผมช่วยวิเคราะห์ นะพวกพระมาหงมาหาแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กับเณรเนี่ยผมก็บอกแล้วนะครับว่ามันดำเนินคดีอาญาได้ นะถ้าเณรมีปัญหาอะไรก็โทรมาได้เดี๋ยวก็พาไปพบตำรวจ นะเพราะว่ามันคือการกระทำอนาจารคือการกระทำชำเราอ่ะมันผิดอยู่แล้ว นะครับก็ฝากเดวิด ซี เอส ไอ แอล เอ ด้วยแบบเป็นประโยชน์กับสังคมในการเปิดโปงเรื่องความจริงอันไหนเป็นความจริงก็เปิดเผยเนี่ยเป็นประโยชน์สาธารณะไม่มีความผิดหรอกที่ผ่านมาศาลฎีกาก็เคยตัดสินไว้แล้วเดี๋ยวเปิดให้นะฎีกา นะครับเอ่อเปิดเปิดคำพิพากษาฎีกานะครับนี่นะครับเปิดให้บางคนบอกพี่เดบางคนนะไปให้สัมภาษณ์นักข่าวนะบอกพี่เดเนี่ยเขาเป็นคนเก่งกฎหมายแล้วก็เหน็บแนมพี่เดว่าแต่เขาเก่งเขาแม่นกฎหมายแบบเปิดตำรานั่นนะเราไปชี้แจงที่ศาลแล้วกันนะคนที่ปากดีอาทิตย์หน้ารอรับหมายศาล นะเรามาสอนกฎหมายให้ความรู้ก็ต้องเปิดกฎหมายเปิดตำราเปิดคำพิพากษาใครจะไปจำได้ล่ะคำมาตรามีเป็นแสนๆมาตราแล้วพี่เดอายุหกสิบกว่าแล้วจำได้ไงผู้พิพากษายังต้องเปิดกฎหมายเปิดฎีกาที่เปิดนะ นะนะครับเรื่องอ่าหมิ่นประมาทสามศูนย์แปด อ่าสามศูนย์แปดนะ เออสามศูนย์แปดนะครับ นะครับเรื่องที่การวิจารณ์พระ พระไปมีความสัมพันธ์กับสตรีผู้หญิงเนี่ย นะครับก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะครับเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนเดี๋ยวเดี๋ยวจารย์เดหาให้นะมันต้องหาครับศาลตัดสินทุกวันเยอะแยะต้องเปิดตำรา นะครับไม่มีใครจำได้หรอกใครจำได้นี่ก็โอ้โหไม่มีแล้วครับในประเทศนี้เดี๋ยวดูนะ อืมหาอยู่นะ พี่เดกำลังหาอยู่นะ นะครับอ๋อเจอแล้วครับคำพิพากษาฎีกาที่สามสองเจ็ดเก้าทับห้าเก้า นะการร้องเรียนการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเจ้าวาดว่าพระภิกษุในวัดมีพฤติกรรมเสพเมถุนโดยมีเหตุให้เชื่อเช่นนั้นนะ เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะครับคำพิพากษาฎีกาที่สามสองเจ็ดเก้าทับห้าเก้าดังนั้นจึงสามารถกระทำได้ผมก็เลยบอกเดวิดเจ้าของเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เพื่อนรักผมว่าการเปิดเผยเรื่องพระเนี่ยเสพเมถุน นะถ้าเรามีพยานหลักฐานเป็นเรื่องจริงไม่มีความผิดตามกฎหมายครับจัดได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีพระมหาบ้างพระนู่นพระนี่จะไปแจ้งความจับเพื่อนผมก็ปรึกษาก็ดีให้ความรู้ตลอดไม่ต้องกลัวเอาเดี๋ยวโพสต์ไว้หน่อยนะเดวิดเองก็เอาไปต่อได้นะอ่านะครับเดี๋ยวก่อนนะ นะครับเดี๋ยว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 โพสต์ไปให้เลย ไม่ต้องกลัว อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงนะแล้วก็เป็นเรื่องการเสพเมถุนเนี่ยศาลฎีกาตัดสินไว้แล้วอืมนะครับอ่าเดี๋ยวเอาเลยนะเดี๋ยวอาจารย์เดมาขึ้นมาให้เลยอ่ะ เดวิดมาดูเลยนะตะกี้โทรมาเนี่ยเนี่ยเพื่อนผมนะครับนะหลายๆคนยังไม่รู้นะว่าผมเป็นเพื่อนกับคุณเดวิดเจ้าของเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ อยากจะแฉเฉออะไรก็บอกมาได้นะจัดการให้เดวิดมันก็รับผิดชอบมันเองนะหมายศาลหมายอะไรแม่งก็เต็มไปหมดแล้วนะ นะครับนะ ร้องเรียน พระภิกษุมีพฤติกรรมเสพเมถุน อืม ไม่ผิดฐานหมิ่นประมาท ฎีกาที่สามสองเจ็ดเก้าทับสองห้าห้าเก้า อืมนะครับนี่ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ อืม สามสองเจ็ดเก้าทับห้าเก้านะครับอาจารย์ไปค้นคว้ามาแล้วครับเปิดตำราแล้วครับ และใครที่ไปให้สัมภาษณ์ว่าเหน็บแนมพี่เดว่าแม่นกฎหมายแต่เปิดตำราอาทิตย์หน้ารอรับหมายศาลนะ นะครับแล้วไม่ต้องมายกมือไหว้เอากระชงกระเช้านะ นะนะครับถ้าถ้าศาลพิพากษาว่ามีความผิดก็ต้องรับโทษกันไปแค่นั้นแหละ นะจะได้รู้นะนะครับว่าไอ้พวกที่ชอบอ่าใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์เดอาจารย์เดนี้ไม่ตอบโต้แล้ว นะพอใครอ่าว่าเวอร์เนี่ยอ่าทีวีผมก็ฟ้องแต่ก่อนนี้ผมไม่ฟ้องสถานีโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ผมฟ้องหมดทีวีเจ้าของเพจผู้ดำเนินรายการใครเป็นเพื่อนเป็นฝูงผมผมก็ฟ้องหมดเพราะว่าอะไรเพราะคนพวกนี้จงใจทำลายชื่อเสียงอาจารย์เดเอาเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงเอาเรื่องส่วนตัวผมเรื่องกินไวน์เรื่องท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับเอาไปพูดไปสัมภาษณ์สนุกสนานตัดต่อคลิปกันเพลินเลยนะทาง YouTube ก็มีทางตอตอก็มีเดี๋ยวรับหมายศาลกันทั่วหน้าอาทิตย์หน้าจะหลายคดีหน่อยนะ นะใครที่กล่าวหาว่าผมไม่สนใจคดีเอ่อเรียกแต่เงินนะ ตัดพยงพยานอะไรต่างไปชี้แจงที่ศาลนะ ไปชี้แจงที่ศาลถ้าชี้แจงได้ก็หลุดชี้แจงไม่ได้ก็รับโทษกันตามกฎหมายไปนะครับนะอาทิตย์หน้าก็เริ่มปฏิบัติการแล้ว จุกรู จุกรู นะครับรับหมายศาลนะครับ ทั้งเจ้าของสถานีโทรทัศน์พิธีกรนักข่าวนะครับนะก็อาทิตย์หน้ารอรับหมายศาลแล้วไม่ต้องมายกมือไหว้อะไรผมนะ นะครับไม่ต้องนะก็ว่ากันตามกติกาไปคุณคิดว่าผมเป็นคนเลวทำให้คดีแพ้ทิ้งคดีอะไรต่างนะคุณไปชี้แจงกับศาลเลยถ้าศาลเชื่อคุณนะคุณชนะแต่ถ้าศาลไม่เชื่อคุณก็ต้องไปรับโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้แค่นั้นนะผมก็ไม่ได้บอกว่าใครนะ แต่ไปยืนนะ ทนายเดชาเอารัดเอาเปรียบทิ้งคดี นะเรียกแต่เงิน เมาเมาวายจะทำคดีได้อย่างไร นะครับแล้วอะไรเนี่ย เอาแต่เที่ยวต่างประเทศพยานสำคัญก็ตัดทิ้งแน่ นะนะไปลองไปอธิบายให้ศาลฟังถ้าศาลก็เชื่อว่าเดชามันเลวอย่างนั้นไปก็รอดแต่ไม่ใช่ก็ก็รับโทษตามที่กฎหมายบัญญัติ นะครับเพราะการพูดดังกล่าวเนี่ยมันทำลายภาพลักษณ์ ความเป็นนักกฎหมายทำลายความน่าเชื่อถือความเป็นครูบาอาจารย์ของผมเพราะผมเนี่ยอาชีพก็คือหนึ่งเป็นทนายสองเป็นที่ปรึกษากฎหมาย นะครับแล้วก็ลูกความผมเนี่ย เขาก็ถามมาเฮ้ยเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย บางคนไม่กล้าจ้างจ้างว่าความบางคนไม่กล้าโทรมาเลยเอ๊ะรับคดีไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ทำงานรับคดีไปแล้วไปนั่งกินไวน์ไม่ทำงานตัดพยานสำคัญนะเออสนิทสนมกับฝ่ายจำเลยต่างๆโอ้โห ร้ายแรงนะ การพูดลักษณะแบบนี้ร้ายแรงเป็นการเขาเรียกมุ่งทำลาย เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าก็รับหมายศาล จุกรูไปชี้แจงที่ศาลนะจ๊ะแล้วไม่ต้องเอากระชงกระเช้าอะไรมาให้นะ ที่สำนักงานมีเยอะ เอฟ ซี ก็มาให้เยอะอันนี้ก็ฝากไว้จบไปนะ จุกรูนะ นะให้ไปชี้แจงนะไอ้เจ้าของช่อง YouTube อะไรด้วยนะ <laughs> ไอ้ที่พูดถึงพี่เดย์ทุกวันเนี่ยอันนั้นก็เหมือนกันก็รับหมายศาลเหมือนกันแล้วก็ไปชี้แจงที่ศาล พี่เดย์รับสองฝ่ายนะรับเงินจากฝ่ายจำเลยอะไรต่ออะไรต่างๆนะนะไปชี้แจงที่ศาลนะมีเอาหลักฐานไปด้วยนะ นะครับเอาไปด้วยนะครับฝากไว้ อืมอ่ะต่อไปเรื่องจอห์นนี่ครับ นะคำพิพากษาเรื่องพระเรื่องอะไรก็โพสต์ไว้ที่นะแอปฟ้าแล้วนะครับ